ลาบู ลาบู ลาบูบูจากแตงโม มีน้องๆขอจากแตงโมมาเยอะมากก็เลยจัดให้เลย ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกให้หมด หลังจากนั้นก็ผ่าให้ได้3ซีกแบบนี้ โดยเราจะใช้ทั้งสองชิ้นที่อยู่ด้านข้าง ได้มาแล้วก็เอามาทำหัวและตัวของน้อง ที่หัวพี่มิวจะใช้แก้วหมุนจนได้วงกลมออกมา แล้วก็เอามาต่อกับลำตัวได้เลยตกแต่งนิดหน่อย ตัดข้างล่างนิดนึงเพื่อให้ชนกับลำตัวพอดี ต่อไปก็ทำใบหูของน้องทั้งสองข้าง ได้แล้วก็ตกแต่งใบหน้าของน้องกันต่อ ตาขาวและจมูกของน้องพี่มิวจะใช้เนื้อแตงโมส่วนที่เป็นสีเขียว เสร็จแล้วเราก็มาทำฟันของน้องกันค่ะ ฟันของน้องพี่มิวจะตัดเป็นซี่ๆในลักษณะแบบนี้เลย
ว้าวลาบูบูทำไมน้องไดมอนด์บ้างอีกครับ
ได้ค่ะ ตัวนี้เลยของน้องไดมอนด์
วันนี้ผมจองเลยนะครับ
ทำไปทำมาไม่ค่อยเหมือนลาบูบูล่ะ ทุกคนคิดว่าเหมือนอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แต่งตาให้น้องกันพี่มิวจะใช้เป็นเมล็ดแตงโม สุดท้ายพี่มิวก็ใช้เมล็ดแตงโมเรียงเป็นตัวอักษรลาบูบู เสร็จแล้วเป็นไงทุกคนพอได้ไหม